ขายเครื่องตัดสติกเกอร์ Kuko Tees มอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด สามารถใช้กับ Windows XP Windows Vista Windows 7 Windows 8 รวมถึง Windows 10 ทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานละเอียดได้แม่นยำ ความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 3.0 4.0 หน้าจอเป็นระบบสัมผัสทัชสกรีน รูปทรงสวยหรู คล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊ก สามารถตัดผ่านโปรแกรม Illustrator CorelDRAW AutoCAD หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ ใช้งานง่าย เหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป แฟกซี่ ถังขาตั้งเหล็ก และโปรแกรมใบมีดรุ่นใหม่ และไม่ต้องไปตั้งค่าใบมีดให้ยุ่งยากอีกต่อไป และแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีก3ใบ แถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น และสติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ โดยสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้าง1.30 เมตร ราคาเพียง 28,000 บาท สนใจสำหรับท่านที่ต้องการจะเปิดร้านตัดสติกเกอร์ แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็น ทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรม CorelDRAW Illustrator แถมให้ลูกค้าสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติม ประหยัดค่าใช้จ่าย และทางเราแถมลายสติกเกอร์อีก 20,000 กว่าลาย ลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลา และที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกท่าน ถ้าท่านติดปัญหาเมื่อไหร่เราจะสามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมควบคุมคอมระยะไกลหรือ TeamViewer ให้ท่านได้ทันที สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เบอร์โทรศัพท์ 0869823702 085-359-0250 เราบริการจัดส่งทั่วประเทศ ทางขนส่ง ถ้าเป็นในกรุงเทพเราจัดส่งให้ท่านถึงที่พร้อมติดตั้งและสอนฟรี ขายเครื่องตัดสติกเกอร์ Kuko Tees มอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด สามารถใช้กับ Windows XP Windows Vista Windows 7 Windows 8 และ Windows 8.1 ทำงานเรียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานละเอียดได้อย่างแม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 4.0 หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สีสันรูปทรงสวยหรูคล้ายกับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้งเครื่อง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกรม Illustrator ColorDraw AutoCAD หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมให้ยุ่งยากอีกต่อไปโอ้แถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบมีดให้ยุ่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีก3ใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น ใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้โดยสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตร 30ราคาเพียง 28,000 บาทสนใจสำหรับท่านที่ต้องการจะเปิดร้านตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรม ColorDraw Illustrator แถมให้ลูกค้าสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ่ายและทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก 20,000 กว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกๆท่านงานของท่านติดขัดเมื่อไหร่ทางเราสามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรม TeamViewer ควบคุมคอมระยะไกลให้กับทุกท่านด้วยทันทีสนใจสั่งซื้อสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เบอร์โทรศัพท์ 0869823702 และ 0853590250 เราจะส่งให้ท่าน ด้วยขนส่ง ทั่วประเทศฟรี ขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติกเกอร์ติดหน้าร้านโลโก้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟกล่องไฟแกะลายกระจกเขียนผ้ากรอบรูปงานคอสป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติกเกอร์คูโคนำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟล์งานรวดเร็ว 38,400 บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป 9,600 บิตการสั่งงานด้วยโปรแกรม CorelDRAW Plugin และ ArtCut ใบมีดมาตรฐานมิมากิหน้าจอทัชสกรีนและสามารถใช้ SD card ได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วนใช้งานง่ายเสียงเบาตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องโดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกดสูงถึง 1,000 กรัมความเร็วในการตัดงาน 500 มิลลิและไม่จำกัดความยาวในการ